ป๊อบมาลี้หยังอยู่นี่ คือบ่ไปกินข้าว เทข้าวให้แล้วแหม ป๊อบ ป๊อบ
นะ เอิ้นหยังดูนี่
เฮ็ดหยัง
โอ้ย เจ้านี่เนาะ
เอิ้นบ่ปากเนาะ
เสียสมาธิหมดอะโลด โอ้ย
มาจอบหยังอยู่ในครัวนี่ ฮะ เห็นหยังคือขนคือจั่งพองขึ้นจั่งซั้น ฮะ
เฮ้ย อย่ามาหาเคลียร์แม่นล่ะ ห้วย โอ้ย
เห็นงูติ
เสียสมาธิ
หรือเห็นหนู มึงดูขนมันเป็นพองๆ ขึ้นเด้นั่น
มันบ่ได้เป็นหยังดอก
ขนซี่เกเรอยู่แหม
อย่ามายุ่งกับข่อยได้ทั่ว
เห็นหยังดูนี่
โอ้ย
บ่ฟูจั่งใด ขนมันฟูขึ้นเด้นี่
โอ้ย เว้ย
โอ้
หนีนะ
เห็นหยังวะ ตื่นหยังฮะ
อย่ามากวน หนี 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 เสียสมาธิ
เสียสมาธิหยังนี่แหม มันเป็นลอนอยู่นี่แหม นี่ อยู่ซื่อหลังนี่
ก็ยังว่าขนมันบ่ได้ฟู
บ่ได้ฟูว่าติ มันคือเต็มดีแท้
นี่มาหาจับหลาย
บุ้ย เบิ่งลายนี่เห็นคักพุ้นน่ะ ฟูคักขนาด
โอ้ย คือปากเสียแท้เลยแหม
ปากเสียหยัง
ว่าบ่ฮู้เรื่องดี หนี หนี อย่ามาจับ ข่อยบอกอย่ามาจับ
<laughs> จับแน่ก็บ่ได้เนาะ โอ้ย ก็เห็นขนมันฟูซั่นดอก ฟูเต็มโตเลยพุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย คักอีหลีว่ะ พุ้นน่ะ
ปากที่เว้านั่นน่ะ
ขนมันฟูคักอีหลีเด้นี่
ปากเสียอีหลีว่ะ
ปากเสียหยัง ภาษาว่าขนฟูซื่อ
ๆ มันบ่แม่นขนฟู
เป็นหยังซั่น
ข่อยอ้วน
<laughs> ยอมรับแล้ว